เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะในช่อง J CAR D วันนี้น้องจ๊ะจ๋าก็มีเก๋งนะคะ Toyota Corolla Cross หรือว่าเป็นรถ SUV นะคะมาให้ชม เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งไมล์ใช้ไปเพียง สามหมื่น กิโลเมตรนะคะ เป็นรถที่น่าใช้นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัวสปอร์ตนะคะ สีเทานะคะ รถถือว่าใช้งานน้อยมาก วันนี้จ๊ะจ๋าก็เอามาให้ชมนะคะ อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด นะคะ น้องจ๊ะจ๋าเอามาให้ชมวันนี้นะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยเป็นรถที่น่าใช้ราคาดีนะคะ ราคาเพียงแปดอ่ะขอโทษทีค่ะ ราคาเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งตัวรถเนี่ยเดิมทั้งคันเลยนะคะท่านผู้ชม รถเนี่ยไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำทางเรานะคะ คัดสรรคัดเกรดพรีเมียมให้แล้ว ท่านผู้ชมที่ตามหาอยู่ไม่ควรพลาดกับโอกาสดีๆนะคะ รถมือสองไว้ใช้งานนะคะ ทางเพชรยนต์เนี่ยมีตัวเลือกให้เยอะโดยเฉพาะ Toyota Corolla Cross นะคะ ท่านผู้ชมสบายใจได้นะคะ ซื้อรถที่ของเราเนี่ยค่ะ คุณลูกค้าหนึ่งเลยได้ได้ warranty สองมีการรับประกันหลังการขาย มี warranty โครงสร้างทุกอย่างนะคะ และที่สำคัญเอกสารพร้อมเล่มครบสามารถเช่าซื้อจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้นะคะ ราคานี้นะคะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ก็ผ่อนถูกนะคะ ก็ผ่อนเพียงประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเอง ถ้าคุณลูกค้ามองหาความคุ้มค่า และอยากออกรถได้ง่ายๆ สบายแบบไม่ต้องดาวน์นะคะ มือสองที่เพชรยนต์ตอบโจทย์แน่นอน จ้าจ๋าจะพาไปชมด้านหน้านะคะ ความเดิมเนี่ย เดิมแน่นอนนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running นะคะ พร้อมกับกระจังหน้าสีดำ piano black แบบรังผึ้งนะคะ รถเดิมทั้งคันนะคะท่านผู้ชมขอย้ำว่าเดิมมาก สวยๆนะคะ รายละเอียดรถไม่มีชนนะคะ แล้วก็เป็นตัวเบนซินล้วน ถ้าลูกค้าอยากได้ไฮบริดน้องจ๋าก็มีตัวไฮบริดให้เลือกนะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะท่านผู้ชม เป็นรถมือเดียว ล้อแม็กไม่มีเบียดไม่มีชนเลยนะคะ แม็กนี้เป็นล้อแม็กแบบกระทะนะคะ ลูกค้าดิสี่ล้อ ภายในกว้างนะคะกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าที่เปิดเป็น keyless แล้วนะคะ ลูกค้าซับสวยๆเลยนะคะ สีนี้สีแท้สีเดิมนะคะ ไมล์ก็ไม่มีกลับไม่มีกรอ ใครที่อยากได้ก็วันที่มาดูรถเนี่ยรับรองว่าสวยตรงปกที่น้อยจ๋ารีวิวแน่นอน เพราะเน้นเดิมเน้นสวยแล้วก็คุณภาพโครงสร้างนะคะ ทางบริษัทเพชรยนต์เขารับประกัน warranty อยู่แล้วนะคะ บริษัทเปิดทำการทุกวันนะคะ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงกับน้องจ๊ะจ๋าได้ เบ้าโช้คกระบอกโช้คช่วงล่างสวยเดิมหมดนะคะ ลูกค้านะรอยแม็กรอยล้อไม่มีรอยเบียดนะคะ ภาษีเครื่องมือนะคะ ล้ออะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะคะ แกบด้านข้างสวย ตัวไฟท้ายเดิมนะคะ ไม่มีแก้ไขดัดแปลง ตัวด้านด้านหลังนะคะ ก็จะเขียนคำว่า Corolla Cross นะคะ ที่ปัดน้ำฝนไม่ชำรุดนะคะ กระจกไร้ฝ้า ไฟเบรกดวงตาที่สามอยู่ภายในเก๋งนะคะ พร้อมสปอยเลอร์นะคะ คีบกระจกอาคีบสัญญาณก็จะเป็นคีบฉลามแบบนี้นะคะ หลังคาสวยงามเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด Sport นะคะ ภายในดูกว้างดูใหม่นะคะ นี่คือความกว้างนะคะ ถ้าคุณลูกค้ามองหารถนะคะ ไว้ใช้งาน ห้า ที่นั่งนะคะ สไตล์ SUV แล้วด้านหลังเก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะเนี่ย รุ่นนี้ตอบโจทย์นะคะ ตอบโจทย์มาก นี่อ่ะขอโทษทีนะคะ รุ่นนี้ยังไม่มีล้ออะไหล่นะเขาจะเป็นชุดซ่อมยางแล้วก็แม่แรงให้นะคะ ล้ออะไหล่รุ่นนี้ไม่มีนะคะ ขอโทษที แต่ว่าลูกค้าได้ความเดิมนะคะ กับตัวรถแน่นอน เนี่ยเดิมมากเดี๋ยวจ๋าให้ชมนี่นะคะ นี่ให้ดูความสวยความเดิมเลยนะคะ คือมาแบบนี้เลยรถไม่มีชนนะคะ เดิมแบบไหนนะคะ ได้เดิมไปอย่างนั้นแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอยากให้น้องจ๋านะคะ เอาแบบว่าไปใช้งานเนี่ยนะคะ อยากได้ถาดรองท้ายที่เป็นพลาสติก เดี๋ยวจะจ๋าแถมให้นะคะ น็อตสวยน็อตแท้น็อตเดิมน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะ ท่านผู้ชมสบายใจได้เราจะมีการ warranty นะคะ ตัวโครงสร้าง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ ให้คุณลูกค้าทุกคัน เพื่อความสบายใจและความเชื่อมั่นนะคะ คุณลูกค้าได้มาชมรถสวยๆกับทางเรา ภายในเนี่ยดูกว้างมากเลยนะคะ เข้าไปนั่งแล้วดูไม่แออัดนะคะท่านผู้ชมนั่งสะดวกสบายนุ่มนิ่มนะคะ ภายในห้องโดยสารเงียบบอกเลยสวยคุ้มสุดๆนะคะ แต่ฝาท้ายเนี่ยยังเป็นแบบแมนนวลอยู่นะคะ กล้องถอยมีให้แล้วนะคะ ตัวฝาท้ายเสียงปิดเมื่อกี้ที่จะให้ชมฝาท้ายนะคะ ยังแน่นๆอยู่เลยนะ รถเดิมนะคะ บอกเลยว่าไม่รู้ว่าที่ไหนมีเยอะเท่าเพชรยนต์ไหมคะ แต่ว่าโคโรล่าครอสทางบริษัทเพชรยนต์ที่น้องจ๋ามารีวิวนี้ ตัวเลือกก็คือมีเยอะให้จริงๆ ดูสวยมาก น้องจ๋าจะให้ดูรายละเอียดนะคะ จุดสำคัญก็คือเหลี่ยมสันตัวรถเนี่ยนะคะ ที่ทางจ้าจ๋ารีวิวเนี่ยก็คือเหลี่ยมสันเนี่ยคมชัดเจนนะคะ ส่วนเว้าส่วนโค้งนะคะ ฝาท้ายไม่มีแตกเลยนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวา นี่คือความคุ้มค่านะคะ ลูกค้า ลูกค้าซื้อไปเอาไปใช้งานต่อได้เลย ซึ่งไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ กับตัว Corolla Cross คันนี้ ถือว่าสีขาวก็มีนะคะ ถ้าถามหาตัว จี อาร์ Sport น้องจ้าจ๋าก็มีสีขาวให้นะคะ เป็นรถ ห้า ที่นั่งนะคะ ใส่ของได้เยอะนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด เบนซินล้วนค่ะนะคะ เบาะไม่ช้ำนะคะ สภาพตัวเบาะเอาไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สุภาพ สภาพสวย เดี๋ยวจะมีการคลีนให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนตกค่อนข้างบ่อยนะคะ อาจจะมีคราบฝนคราบน้ำฝนบ้าง กระเป๋าจิงโจ้ให้หนึ่งเบาะนะคะ แต่มีแอร์หลังให้แล้วเรียบร้อยนะคะ headroom นะคะ เป็นสีดำ ระบบไฟ ระบบแอร์ทำงานได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ นี่คือความคุ้มค่า แล้วก็ที่พักแขนมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ ไม่มีชำรุดค่ะ เบาะไม่มีขาด และตัวเบาะเนี่ยสามารถพับได้นะคะ ตัวเบาะสามารถพับได้นะคะ ลูกค้า ด้านหลังนี่กว้างมากบอกเลย ใครได้คันนี้นะคะ ขับรับรองว่าคุ้มค่าทนทานนะคะ อะไรหาง่าย maintenance ง่ายนะคะ ได้ หนึ่งจุดแปด Star SUV ไปขับคุ้มๆเลยนะคะ ด้านหน้าก็กว้างนะคะ ไม่ได้แคบอย่างที่คิดนะคะ ภายในเวลามานั่งเนี่ยกว้างมาก กว้างสุดคุ้มเลยนะคะ เบาะไม่มีขาดไม่มีฉีกนะคะ เบาะสมบูรณ์แบบมาก ช่ององค์ช่องแอร์ทำงานได้ปกติ คอนโซลด้านหน้ากว้างขาวสวยสะอาดนะคะ หน้าจอยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ มาพร้อมแอร์ออโต้ ส่วนเบรกตัวนี้จะเป็นเบรกเท้าข้างๆ อ่า คันเร่งนะคะ ข้างๆเป็นเบรกนะ จะเป็นเบรกเท้านะคะ ลูกค้านะ พวงมาลัยได้ multifunction ที่พักแขนก็เป็นที่สีเป็นสีดำนะคะ เหมือนกับตัวเบาะหนังนะคะ คอนโซลเกียร์มีโหมดก็ลื่นไถลนะคะ ที่เก็บวางแก้วน้ำมี สอง จุดจะจ๋าให้ดูนะคะน็อตคานเสา A เสา B ดูได้เลยค่ะลูกค้านะคะ ใครตามหา Corolla Cross อยากมีตัวเลือกเยอะ เข้ามาชมรถกับจ้าจ๋าได้นะคะ นี่คือความคุ้มค่าที่ลูกค้าจะได้ไป เอฟ ซี คนไหนติดตามน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์แล้วเห็นรีวิวรถคันนี้ อยากเข้ามาทดลองขับ อยากจะมาสัมผัสรถตัวจริง มาได้ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพ มาเอาตัวรถสวยๆ body เดิมกับทางบริษัทเพชรยนต์คัดมาให้แล้วนะคะ ลูกค้ามาดูรถที่เรานะคะ ไม่ต้องเสี่ยงดวงมานะคะ ไม่ต้อง จับไม้สั้นไม้ยาว ไม่ต้องกลัวตาดีร้ายตาร้ายเสียนะคะ ซื้อรถกับจ้าจ๋าคือได้รถคุณภาพแน่นอน นะคะ warranty หลังการขายรับประกันหลังการขายเราก็มีให้ทุกอย่างนะคะ ลูกค้าจะได้สบายใจในการเลือกซื้อรถนะคะ มือสองเกรด A ที่ทางบริษัทเพชรยนต์ แผงประตูสวยใสหมดนะคะ ทุกอย่างนะคะ ตัวเม็ดอ่า เม็ดอาร์คหรือว่าเราจะเข็บข้างประตูเนี่ยสภาพลูกค้ามาชมตัวจริงได้ แค่อยากจะสื่อสารให้รู้ว่าทางเพชรยนต์ของเรามี Corolla Cross ให้หลายคันนะคะ สีขาวสีดำสีฟ้าสีเทามีหมดเลยเนี่ยพวงมาลัยยังสวยใสกริบอยู่เลยนะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยชำรุดไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ หน้าจอเลขไมล์ก็ สามหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร ไมล์แท้ไมล์เดิม ส่วนตัวเบาะนะคะของคนนั่งข้างนะคะ เบาะแก้มขวาเนี่ยไม่มีล้มนะคะน็อตหูช้างนะคะน็อตคานเสา A เสา B สวยเดิมงามมากนะคะ วันนี้เอาความคุ้มค่ามาให้ชมแบบเดิมๆเลย น้องจ้าจ๋าอยู่เพชรยนต์นะคะ ลูกค้านะน้องจ๋าอยู่ที่เพชรยนต์เปิดทำการทุกวันนะคะ คุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด อยากได้รถสวยๆกับน้องจ้าจ๋าไม่ควรพลาดนะคะ ไม่ควรพลาดจริงๆ เดี๋ยวไปชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์คันนี้กันนะคะ กับไมล์สามหมื่นเก้าพันกิโล ลูกค้ามาชมเครื่องยนต์นะคะ เบนซินเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะ ไมล์สามหมื่นเก้าพัน เครื่องยนต์ขนาดใหญ่มากนะคะ อันนี้คือเบนซินล้วนนะคะ ไม่ใช่ระบบไฮบริดนะคะ เครื่องยนต์สี่สูบนะ ดูเครื่องยนต์ จะไม่มีฝาครอบเครื่องนะคะ รุ่นนี้จะจะขอย้ำก่อนจะไม่มีฝาครอบเครื่อง นะคะ คิว อาร์ code เลขเครื่องยังอยู่ครบอยู่เลยนะคะท่อเก็บสายไฟรายละเอียดสายพงสายพานนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์แบบทั้งหมด รถไม่มีแปลงเครื่องไม่มีชนมาแน่นอนสบายใจนะคะ ได้เลย ใครตามหา Corolla Cross นะคะ เด็ดๆสภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้นะคะ น็อตเนี่ยไม่มีขยับเลยนะคะน็อตเนี่ยนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับน็อตแก้มซ้ายแก้มขวา ดูรายละเอียดที่น้องก็จะรีวิวได้นะคะ โคมไฟหน้านะคะ โคมไฟหน้าเนี่ยข้างแล้วไม่เท่าไม่ของแท้ของเดิมนะ ข้างหนึ่งก็ราคาแพงเหมือนกันนะคะ ถ้าซ่อมมาก็ไม่คุ้มนะคะอันนี้ของเดิม ตัวคานด้านหน้านะคะ ยังดูสดดูสวยดูใหม่อยู่เลยนะคะรถไม่มีตำหนิวันนี้เอามาให้ชม จะได้สบายใจในการเลือกซื้อรถมือสองนะคะ ถ้าลูกค้าไม่เชื่อมั่นนะคะ ไม่มั่นใจนะคะ เข้ามาดูก่อน เข้ามาดูก่อนไม่ชอบไม่ว่ากันนะคะ มาสัมผัสรถตัวจริง มาทดลองขับก่อนนะคะ อย่าพึ่งว่าแพงไม่แพงนะคะ รถจะแพงไม่แพงนะคะ มันไม่มีคำว่าแพงหรือไม่แพงนะคะ มีแต่คำว่าถูกใจชอบหรือไม่ชอบแค่นั้นเองนะคะ ลูกค้าน้องอาจ๋าเอามาให้ชมวันนี้สภาพเดิมๆสวยๆ ถ้ารีวิวจุดไหนไม่ดูแล้วรู้สึกว่า จ๊ะจ๋ายังไม่ได้พาไปชมลูกค้าถ้าอยู่ใกล้นะคะ เข้ามาเลยนะคะ อยากจะมาดูรุ่นไหนน้องจ๋าพาดูรอบคันนะคะ รถมีสามโกดังนะคะ warranty การขายของบริษัทเพชรยนต์มากว่า ยี่สิบหก ปีนะคะ รถทุกคันคัดเกรดพรีเมียมให้ทุกคัน ซื้อไปเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอใหม่รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ คุณภาพรถดีๆสวยๆนะคะ วันนี้เป็นของคุณแล้วนะคะ ถ้าคุณลูกค้าไม่อยากพลาดโอกาสนี้ ลูกค้ากดติดตามไว้นะคะน้องจ๋าจะมีการรีวิวรถสวยๆนะคะ ให้ลูกค้าดูแบบนี้ทุกวันนะคะสำหรับวันนี้จ๊ะจ๋านะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ